ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์มอยงบ 69 ครับ และนี่ก็เป็นตอนที่ 10 ของรายการแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องงบของสำนักนายกรัฐมนตรีกลุ่ม 7
ใช่ค่ะ เราสองคนนี่คือเพิ่งไปนั่งฟังกมธ.งบปี 69 เขาพิจารณากันมาเลย สดๆร้อนๆ บรรยากาศก็ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ก็เลยอยากจะมาสรุปประเด็นที่น่าสนใจที่เขาซักถามถกเถียงกันมาเมาให้ฟังกันค่ะ
ดีเลยครับ เหมือนเก็บตกจากวงประชุมมาเล่าสู่กันฟัง วันนั้นมีหน่วยงานไหนมาชี้แจงบ้างนะครับ
มี 4 หน่วยงานค่ะ คือกอรมน หรือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักร แล้วก็มีสกมช ที่ดูแลเรื่องไซเบอร์ กทบ กองทุนหมู่บ้านเอดแล้วก็สทนช สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะ
ครบเลย 4 หน่วยงาน
ใช่ค่ะ แล้วที่บอกว่าเข้มข้นเนี่ย คือกมธ.หลายท่านซักละเอียดมากเลยนะคะ มีการขอเอกสารเพิ่มกันเยอะ โดยเฉพาะกอรมน กับกทบเนี่ยจะโดนซักเยอะเป็นพิเศษ
งั้นเราเอาเริ่มที่กรมนก่อนเลยครับ เห็นว่ามีประเด็นเรื่องงบประมาณก้อนใหญ่ที่ยังไม่ค่อยเคลียร์
ใช่ค่ะ เป็นงบรายจ่ายอื่นเกี่ยวกับกำลังพลแล้วก็การดำเนินงานต่างๆ ยอดสูงมากนะคะ ประมาณ 3,412 ล้านบาท แต่ว่า รายละเอียดมันไม่ชัดเจนว่าเอาไปจ่ายค่าอะไรบ้าง กมธ.ก็เลยต้องขอรายละเอียดเพิ่มไป
โห 3,000 กว่าล้าน ไม่มีรายละเอียดนี่ก็น่าคิดนะครับ
นั่นสิคะ ควรจะโปร่งใสกว่านี้เนอะ
และเหมือนภารกิจของกอรมนก็จะกว้างมากๆด้วยใช่ไหมครับ เห็นทำหลายเรื่องเลย
กว้างจริงๆค่ะ คือมีตั้งแต่เรื่องยาเสพติด ปัญหาภาคใต้ภัยไซเบอร์ ทรัพยากรธรรมชาติ การศึกษาอย่างทุนเพชรในตม หรือแม้แต่เรื่องคนเข้าเมืองผิดกฎหมายก็มี
โอ้โห ครอบคลุมจริงๆ
ใช่ค่ะ ซึ่งกมธ.เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะมันดูจะซ้ำซ้อนกับงานของกระทรวงอื่น หรือหน่วยงานอื่นที่เขารับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้วหรือเปล่า ก็เป็นคำถามเรื่องประสิทธิภาพไป
น่าสนใจครับ และมีประเด็นอื่นอีกไหมครับของกอรมน
ก็มีเรื่องงบข่าวกรองภาคใต้ค่ะ ประมาณ 321 ล้านบาท อันนี้ก็ถูกถามเรื่องตัวชี้วัด ว่าเอ๊ะ งบลงไปแล้วได้ผลแค่ไหน เทียบกับของต่างประเทศเป็นยังไง การเชื่อมข้อมูลกับหน่วยงานอื่นดีพอหรือยัง แล้วก็มีงบจัดซื้อซ่อมยุทโธปกรณ์พิเศษอีก รวมๆเกือบ 430 ล้านนะคะ ซ่อม 60 จัดหาอีก 368 ล้าน อันนี้ก็คล้ายๆปีก่อนๆ คือรายละเอียดน้อยกมธ.ก็ต้องขอข้อมูลเพิ่มอีกตามเคย
ปัญหาเดิมๆเรื่องรายละเอียดไม่พอกลับมาอีกแล้ว
ค่ะ แล้วก็มีที่น่าสนใจคือ งบตีลับ อันนี้เป็นค่าตอบแทนพิเศษรายเดือน 627 ล้านบาท ซึ่งเป็นเอกสารลับเลยนะคะ กมธ.ก็ต้องขอเข้าไปดูรายละเอียดกันเป็นการเฉพาะ
มีงบลับด้วยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ ปิดท้ายด้วยสายด่วน 1374 อันนี้ก็โดนถามเหมือนกันว่าจำเป็นไหมซ้ำซ้อนกับสายด่วนอื่น ๆ ที่มีอยู่แล้วหรือเปล่า
โห ประเด็นกรมนนี่เยอะจริง ๆ นะครับเนี่ย ฟังแล้วเหนื่อยแทนคนชี้แจงเลย ขยับไปที่หน่วยงานอื่นบ้าง สทนช ที่ดูแลเรื่องน้ำล่ะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
สทนช นี่ประเด็นหลักๆ จะเป็นเรื่องระบบขอโครงการค่ะ ที่ชื่อ Thai Water Plan กมธหลายคนเลยสะท้อนปัญหาคล้ายๆ กันว่า ระบบมันล่าช้า ซับซ้อน ไม่ค่อยทันสถานการณ์เร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือภัยแล้ง
อ้าว แล้วมันเป็นยังไงครับที่ว่าล่าช้า
คือบางทีโครงการผ่านการกลั่นกรองแล้วนะคะ แต่กลับไม่ได้งบ หรือพอขึ้นปีงบประมาณใหม่อ้าวต้องไปเริ่มกระบวนการขอใหม่หมดเลย มันก็เลยเหมือนเป็นคอขวดในการแก้ปัญหาน้ำไปเลยค่ะ
อ้าว อย่างนี้แย่เลย งบปี 69 ที่ได้เพิ่มมาเกือบ 180 ล้านเนี่ย จะช่วยแก้ตรงนี้ได้ไหมครับ ในเมื่อระบบยังดูมีปัญหาอยู่ แถมได้ยินว่างบพัฒนาระบบฐานข้อมูลน้ำเองกลับโดนตัดไปเยอะด้วย
นั่นแหละค่ะ เป็นคำถามที่กมธก็สงสัยเหมือนกันว่า จะเอาไปเพิ่มประสิทธิภาพได้จริงแค่ไหน แล้วยังมีอีกเรื่องนะคะ คืองบปี 68 ที่อนุมัติให้จ้างที่ปรึกษาไปแล้ว เพื่อปรับปรุงแผนแม่บทลุ่มน้ำ 22 ลุ่มน้ำ แต่ปรากฏว่าจนถึงตอนนี้หลายพื้นที่ยังเซ็นสัญญาไม่ได้เลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าติดขัดอะไรกันแน่
ปัญหาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แถมยังมีข้อสังเกตนะคะ เรื่องการจัดสรรงบที่อาจจะไปกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่สสบางพรรคเป็นพิเศษหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไป
ครับผมไปต่อกันที่กทบบ้างครับ กองทุนหมู่บ้านเนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างครับ
กองทุนหมู่บ้านเนี่ยก็มีเรื่องความล่าช้าเหมือนกันค่ะ คือโครงการ SML ของงบปี 68 ที่ยังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ แล้วก็มีข้อกล่าวหาด้วยนะคะทำนองว่ามีการบังคับให้ชาวบ้านต้องซื้อของจากร้านที่กำหนด หรือตามรายการที่เหมือนล็อกไว้แล้ว
อ้าวจริงเหรอครับ อันนี้กระทบชาวบ้านเลยนะ
ใช่ค่ะ กมธก็เลยขอรายละเอียดหลักเกณฑ์ แล้วก็รายการสินค้าที่อนุมัติไปตรวจสอบดูค่ะ
แล้วภาพรวมของกองทุนเองล่ะครับ สถานะเป็นยังไงบ้าง
กมธก็อยากทราบสถานะหนี้ทั้งหมดค่ะ โดยเฉพาะหนี้เสียหรือ NPL ว่าตอนนี้ตัวเลขเป็นเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ตั้งคำถามถึงตัวพรบกองทุนหมู่บ้านเนี่ยที่ใช้มานาน 21 ปีแล้วว่า มันยังทันสมัยกับสถานการณ์ปัจจุบันอยู่หรือเปล่า รวมถึงปัญหาเรื่องการบริหารงานของคณะกรรมการด้วยค่ะ
21 ปีก็นานมากจริง ๆ นะครับ
ค่ะ แล้วก็มีการอ้างถึงข้อสังเกตของสตงด้วย เกี่ยวกับงบการเงิน แล้วก็การด้อยค่าเงินลงทุนระยะยาวก้อนใหญ่มากนะคะ ประมาณ 1.4 แสนล้านบาท
โอ้โห ตัวเลขน่าตกใจมาก
ตัวชี้วัดก็ดูไม่ค่อยชัดเจน ค่าจ้างบุคลากรบางตำแหน่งก็ดูสูงไปนิด แล้วก็มีค่าใช้จ่ายลงพื้นที่ เช่น ค่าที่พัก ค่าเดินทางที่ดูแล้วอาจจะแพงไปหรือเปล่า
ดูมีหลายจุดให้ตรวจสอบเลยนะครับ ครบ 3 หน่วยงานแล้ว เหลือสุดท้ายสกมช ด้านไซเบอร์ล่ะครับ มีประเด็นอะไรบ้าง
สำหรับสกมช นี่ดูเหมือนการซักถามจะเน้นไปที่ภาพรวมมากกว่าค่ะ คือกมธอยากเห็นผลงานที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้มากกว่านี้ คือนอกเหนือจากงบประจำเงินเดือนค่าอบรมต่างๆ เนี่ย สกมช ได้แก้ปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ หรือภัยคุกคามใหม่ๆ ที่ประชาชนเจออยู่ได้จริงจังแค่ไหน มีผลงานอะไรออกมาบ้าง
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คืออยากเห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม มากกว่าแค่การดำเนินงานตามปกติว่างั้นเถอะ
หน่วยงานเขาก็พยายามชี้แจงในมุมของตัวเองไป แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ มีการขอเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมกันไปเยอะมาก คงต้องติดตามกันต่อว่ารายละเอียดที่ได้มาจะเป็นยังไง
ครับ การติดตามการใช้งบประมาณแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับทำให้เราพอเห็นภาพว่าเงินภาษีของเรากำลังจะถูกเอาไปใช้อะไรบ้าง แล้วก็มีคำถาม มีข้อสังเกตอะไรจากกมธบ้าง
ใช่ค่ะ แล้วถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นข้อคิดนะคะ จากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ อาจจะเป็นเรื่องของกอรมนเนี่ยแหละค่ะ ที่มีภารกิจกว้างขวางมาก การจะหาจุดสมดุลระหว่างการทำงานให้ครอบคลุม กับการไม่ไปก้าวก่ายหรือซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่น รวมถึงการวัดผลว่างบที่ใช้ไปเยอะขนาดนั้น มันคุ้มค่าแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดจริงหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมากๆเลยค่ะ
น่าคิดตามเลยครับ เอาละครับ ถ้าหากชื่นชอบรายการของเรา และเห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ